ไงทุกคน ฉันชื่อลิซ่า ฉันอายุ สิบหก ปี และฉันกำลังจะบอกเรื่องบางอย่างที่น่าละอายให้คุณฟัง ไม่นานมาเนี้ย ฉันต้องพิสูจน์ให้แม่เห็นว่าฉันไม่ได้ท้อง และเพราะเรื่องนั้นความลับของฉันเลยถูกเปิดเผย ต้องบอกก่อนว่าฉันไม่ค่อยชินกับการพูดถึงเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้เท่าไหร่ พ่อแม่ของฉันเป็นคนหัวอนุรักษ์นิยม ตลอดทั้งชีวิต ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้สวมเสื้อผ้าอย่างที่ฉันอยากใส่ ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนมากเท่าที่อยากจะไป และแน่นอน ไม่ได้รับอนุญาตให้มีแฟนด้วย ใช่ แน่ล่ะ ดังนั้นฉันก็เลยเริ่มแอบคบกับเจมี่ลับหลังพ่อแม่ ฉันปิดบังเรื่องนี้ไว้อย่างดีที่สุด แต่วันหนึ่งพวกเขาก็จับได้ โอ้ ตอนนั้นฉันต้องเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากทีเดียว ฉันถูกสั่งห้ามโน่นนี่นานเป็นเดือนๆ และต้องทะเลาะกับพ่อแม่ทุกวัน ฉันอ้อนวอนขอให้ได้คบกับเจมี่ มันยาก แต่ฉันก็โน้มน้าวพ่อแม่จนสำเร็จ เราหาทางประนีประนอมกันได้ ฉันได้รับอนุญาตให้เจอเขา แต่ฉันต้องสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรโง่ๆ ดังนั้นเจมี่กับฉันจึงไม่ทำเรื่องโง่ๆอย่างที่ว่าเลยนานเป็นปี เราสนิทสนมกันมาก กระทั่งนึกอยากแนะนำพ่อแม่ของแต่ละฝ่ายให้รู้จักกัน แต่นั่นกลายเป็นเรื่องเศร้าอีกเรื่องหนึ่ง เพราะแม่กับพ่อของฉันทนพ่อแม่เจมี่ไม่ได้เลย ฤดูร้อนครั้งหนึ่งพ่อแม่ของฉันไปพักร้อนแล้วก็จะพาฉันไปด้วย ดูเหมือนอะไรๆก็จะดี แต่นั่นเป็นทริปไปประเทศไทยสามสัปดาห์ ฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะใช้ชีวิตเกือบเดือนโดยไม่มีเจมี่ได้ยังไง เราเลยคิดแผนการยอดเยี่ยมออกมา เขาพูดให้แม่และพ่อของเขามาใช้เวลาในเมืองเดียวกันและโรงแรมเดียวกับที่เราไป ลองนึกภาพเวลาที่พ่อแม่ฉันประหลาดใจที่ได้เห็นเจมมี่และครอบครัวของเขาที่โรงแรมสิ แต่เราก็มีความสุขกันมากที่ได้พบกัน แน่นอนว่าพ่อแม่ฉันอยากจับตามองฉันตลอดเวลา แต่พวกเขาก็อยากจะพักผ่อนด้วยเหมือนกัน ฉันเลยถูกปล่อยตัวออกมาบ่อยครั้งภายใต้การจับตามองพ่อแม่เจมี่ เพื่อที่พวกเขาจะได้พักผ่อนกันตามลำพังได้ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีสำหรับพวกเรา นั่นคือการไปพักร้อนในฝัน เราสนุกสนานกันทุกวัน และยังได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เป็นที่จดจำในภายหลังด้วย แต่สิ่งที่ได้จากการไปทริปที่เมืองไทยไม่ได้มีแค่ความทรงจำดีๆกลับมาเท่านั้น ท้องของฉันเริ่มปวดและฉันก็เกิดไม่สบาย ตอนแรกฉันคิดว่าไม่มีอะไรพิเศษ แค่อากาศเปลี่ยนหรืออะไรทำนองนั้น ฉันกินยาตามปกติแต่อาการไม่ดีขึ้นเลย และจากนั้นเรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้น แม่มาหาฉัน แล้วบอกว่าเราต้องคุยอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างอ่อนไหวกัน และด้วยเหตุเนี้ยฉันต้องซื่อสัตย์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แค่ถ้อยคำเหล่านี้ฉันก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจและกระอักกระอ่วนแล้ว แม่ฉันบอกว่าอาการของฉันคล้ายกับอาการแพ้ท้องของผู้หญิงที่อยู่ในช่วงแรกๆของการตั้งครรภ์มาก ประโยคนี้ทำให้ฉันช็อกสนิท ฉันเริ่มปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนความคิดแม่ฉันได้ จากนั้นเธอยื่นที่ตรวจการตั้งครรภ์มาให้ นี่ไม่ใช่แค่น่ากระอักกระอ่วนและแปลกประหลาด แต่ยังน่าอดสูด้วย ลองนึกภาพว่าคุณต้องทำแบบนั้นโดยมีแม่ยืนอยู่อีกฝั่งของประตูสิ แต่ฉันไม่มีทางเลือก ฉันใช้เครื่องทดสอบ ซึ่งผลออกมาเป็นลบ ก็แน่แหละว่าต้องเป็นลบ เพราะฉันรู้ว่าฉันไม่มีทางท้องแน่ๆ แต่อาการป่วยไม่หายไปไหน วันต่อมาพ่อแม่จึงพาฉันไปโรงพยาบาล หมอเริ่มถามคำถามทั่วไปเกี่ยวกับอาการของฉัน ท้องของฉัน แล้วก็เกี่ยวกับประจำเดือน ฉันอายกับคำถามพวกนั้นมาก มันน่าละอายสิ้นดี เขาถามเรื่องพวกนั้นต่อหน้าพ่อแม่ฉัน ฉันเริ่มนับวันในหัว และผลที่ได้ก็ทำให้ฉันต้องตะลึง ประจำเดือนของฉันควรจะมาตั้งแต่เมื่อเจ็ดวันก่อน เพราะงั้นนี่จึงล่าช้าไปแล้ว หมอบอกว่ายังเร็วเกินไปสำหรับอาการแพ้ท้อง ฉันถอนหายใจ แต่แล้วเขาก็บอกว่าเรายังต้องทดสอบอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ในตอนนั้นฉันก็หมดความอดทนแล้วก็ตะโกนออกมาว่า หนูท้องไม่ได้ หนูต้องรู้สิเพราะหนูกินยาคุมอยู่ ใช่ ฉันพูดออกไปแบบนั้นเลย นั่นเป็นความลับของฉัน แล้วตอนนี้พ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบที่ทำให้ฉันต้องเปิดเผยเรื่องนี้ออกมา เมื่อเรื่องราวเปิดเผย ฉันก็ล้มป่วย นี่เป็นเพราะความเครียดที่มากขึ้น และเหตุที่ประจำเดือนของฉันมาช้าเป็นเพราะอากาศเปลี่ยนแปลง เราขึ้นรถและดูจากสีหน้าพ่อแม่ ฉันรู้เลยว่าเราต้องคุยกันยาว แต่ฉันก็ต้องประหลาดใจที่เราไม่ได้กลับไปที่บ้าน สิบห้านาทีต่อมาเราไปถึงที่บ้านของเจมี่ พ่อแม่บอกให้ฉันอยู่ในรถ แล้วพวกเขาก็เข้าไปในตัวบ้าน ฉันเห็นพ่อแม่ของเจมี่เปิดประตู พวกเขาเถียงกันอยู่นานมาก แม่ฉันตะโกนอะไรสักอย่างชี้มาทางฉัน แล้วพ่อแม่ของเจมี่ก็แค่ยักไหล่ ตอนนั้นฉันรู้สึกอยากร้องไห้ ระหว่างทางกลับบ้าน แม่ยึดโทรศัพท์ฉันแล้วบอกว่าฉันจะไม่ได้คุยกับแฟนของฉันอีกต่อไป แล้วตอนนี้พวกเขาจะควบคุมฉันอย่างเข้มงวด ทั้งหมดที่ฉันทำได้คือร้องไห้แล้วก็ตะโกนใส่พ่อแม่ ตอนนั้นไม่ช่วยอะไรเลย ทุกครั้งที่ฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังอยู่ในกระเป๋าถือของแม่ หัวใจฉันก็แหลกสลาย ฉันอยากคุยกับเจมี่ อยากได้ยินเสียงเขา เจอเขาแล้วก็กอดเขาแน่นๆ พอถึงบ้าน แม่อยากเริ่มอบรมฉันอีกรอบ แต่ฉันโกรธแม่มาก ฉันเลยวิ่งเข้าไปในห้องแล้วก็กระแทกประตูปิด กลางดึกคืนนั้นฉันได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างเบาๆ เป็นเจมี่ ปรากฏว่าพ่อแม่ของเขาก็โกรธเหมือนกัน แล้วก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้คบกับฉัน เขาเลยหนีออกจากบ้าน ฉันเปิดหน้าต่าง เขาบอกว่าเงียบๆไว้ลิซ่า เก็บของของเธอแล้วออกมาเร็ว ฉันไม่ได้ลังเลเลยสักนิด ฉันแค่โยนเสื้อยืดและกางเกงไม่กี่ตัวลงกระเป๋า และปีนออกทางหน้าต่างอย่างเงียบๆ เจมี่บอกว่าเราจะไปที่บ้านพี่ชายคนโตของเขา ครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเราอยู่ที่ป้ายรถประจำทาง ที่เนี่ยห่วยแตกมาก มีแต่กลิ่นเหม็นหึ่งเต็มไปหมด และยังเป็นที่ที่คนจรจัดหลับนอนกัน แต่ฉันไม่ได้รู้สึกรังเกียจหรือกลัว เพราะฉันไม่ได้อยู่ตามลำพัง ฉันอยู่กับคนที่ฉันรัก เมื่อเราขึ้นรถประจำทางและรถออกตัว ฉันเอียงหัวซบบ่าเจมี่และผล็อยหลับไป ถึงเราจะหนีออกจากบ้าน แต่ฉันก็ยังรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย เรามาถึงในช่วงเช้ามืด ฉันง่วงสุดขีด แทบจำไม่ได้ว่าเราขึ้นแท็กซี่ไปถึงอพาร์ตเมนต์ได้ยังไง แล้วฉันก็หลับไปบนโซฟาแทบจะในทันที ฉันตื่นขึ้นมาเพียงลำพัง ดูเหมือนฉันจะหลับไปนานครึ่งวันละ เจมี่คุยกับพี่ชายของเขาอยู่ในครัว เมื่อฉันเข้าไปพี่ชายของเขาหันกลับมาหาฉันแล้วบอกว่าดีแล้วล่ะที่ตื่นมา เตรียมตัวนะ พ่อแม่ของเธอจะมาถึงในอีกไม่ช้า อะไรนะ ฉันตกตะลึงไปเลย ฉันไม่เข้าใจว่าเขาบอกพ่อแม่ฉันทำไมอ่ะ นี่มันหักหลังกันชัดๆ และเจมี่ก็แค่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็เห็นด้วยกับทุกอย่าง จากนั้นฉันก็ตะโกนใส่ว่าไม่ ถ้าอย่างนั้นเราจะไปกันเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะไม่กลับบ้าน แต่ช้าไปละ พ่อแม่เรามาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านแล้ว พ่อแม่พาเราขึ้นรถและเริ่มเทศนาอีกรอบ พวกเขาโกรธมากแล้วก็ไม่แม้แต่พยายามปรับคำพูดให้น่าฟัง แต่บางอย่างเปลี่ยนไป เพราะพ่อแม่ของเราอยู่ในรถคันเดียวกัน แม่ฉันและพ่อผู้ทนพ่อแม่ของเจมี่ที่ใจดีเกินไปไม่ได้ นั่งอยู่ในรถคันเดียวกับพวกเขา ร่วมมือกันเพื่อตามหาเราแล้วก็รับเรากลับ แน่ล่ะ ว่าอะไรๆก็ยังแย่อยู่ เพราะพ่อแม่ฉันพบว่าเจมี่กับฉันใกล้ชิดกันมากกว่าที่พวกเขาคิด และฉันก็ละเมิดข้อตกลงของตัวเอง ฉันก็ไม่ได้คาดหวังให้พวกเขายอมรับอะไรๆในตอนนี้ แต่ก็เริ่มมีหวังว่าด้วยความช่วยเหลือของพ่อแม่เจมี่ พวกเขาจะเข้าใจได้ว่าเราโตพอแล้ว และความสัมพันธ์ของเราก็ไม่ใช่เรื่องผิด ขอบคุณที่รับชมนะ ฉันควรบอกพ่อแม่แต่แรกไหมว่าฉันกินยา คุณคุยเรื่องพวกนี้กับพ่อแม่หรือเปล่า บอกฉันได้ในช่องคอมเมนต์ข้างล่าง และอย่าลืมแบ่งปันวิดีโอนี้กับเพื่อนของคุณด้วยล่ะ